สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะสำหรับภาพรวมตลาดวันนี้นะคะ เรามองความผันผวนยังอยู่ในกรอบนะคะ จริงๆ กรอบค่อนข้างใกล้เคียงกับ 2 วันที่แล้วที่เราให้มานะคะ ตลอด 2-3 วันที่ผ่านมา เราให้ 1,505 ถึง 1,525 จุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มองความผันผวนอาจจะอิงทางลงนะคะ คือวันนี้เนี่ย บางตลาดที่ปิดทำการไปอย่างเช่นตลาดหุ้นจีนนะคะจะกลับมาเปิดทำการนะคะหลังจากปิดตรุษจีนไปค่อนข้างยาวนานนะคะซึ่งจีนเนี่ยน่าจะเปิดในเชิงบวกนะคะเรามองในแง่ของการบวกชดเชยในช่วงที่หยุดไปแล้วมีการปรับตัวขึ้นของตลาดหลายๆตลาดนะคะจีนเปิดมาวันแรกน่าจะอิงทางด้านเชิงบวกอาจจะช่วย sentiment ของภูมิภาคได้บ้างนะคะแต่ว่าเรามองว่าประเด็นที่แวดล้อมตัวตลาดหุ้นไทยกับภาพการเคลื่อนไหวของ SET Index นะคะในช่วง หลายวันทำการที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่า upside ของตลาดน่าจะค่อนข้างจำกัดนะคะเรามาลองดูปัจจัยที่เราให้น้ำหนักอยู่ตอนนี้นะคะประเด็นแรกนะคะก็คงเป็นเรื่องของการจับตาดูทิศทางเรื่องของผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐนะคะที่อยู่ในทางปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะลองไป track ดูนะคะในช่วง การดีดตัวขึ้นของตัวพันธบัตรอายุ10ปีของสหรัฐนะคะตรงนี้เนี่ยสะท้อนภาพอะไรบ้างนะคะคือถ้ามันขึ้นในอัตราที่เร่งตัวมากจนเกินไปเนี่ยแน่นอนที่สุดผลกระทบต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะคะเรามองอยู่3ประเด็นหลักๆนะคะประเด็นแรกก็คือเรื่องของvaluation ของตลาดนะคะว่าอาจจะ มีผลกระทบในเชิงลบมากขึ้นนะคะคือภาพรวมของ valuation อาจจะตึงตัวมากขึ้นจากเรื่องของเทรนด์ คือตัว อัตราดอกเบี้ยแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่จะต้องไป plug in เข้าไปในการคำนวณ valuation นะคะก็จะมีความตึงตัวมากขึ้นนะคะประเด็นที่2นะคะก็คือในเรื่องของearning yield gap นะคะที่จะลดลงนะคะเพราะแน่นอนที่สุดนะคะภาพโดยรวมของอัตราผลตอบแทนในส่วนของพันธบัตรที่ฟื้นตัวขึ้นนะคะก็จะทำให้ตัว earning yield gap เนี่ยลดลงถึงแม้ว่าถ้าเราบนสมมติฐานที่ว่าผลตอบแทน จากตลาดหุ้นเนี่ยคงตัวนะคะการที่ yield ของบอนด์เพิ่มขึ้นเนี่ย earning yield gap ก็แคบลงอยู่แล้วไม่นับรวมกับในความเป็นจริงนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของ ตัว อัตราผลตอบแทนของตลาดเนี่ยจริงๆลดลงนะคะในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น ค่อนข้างในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะแล้วก็ประเด็นที่3ที่มีผลกระทบต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะคะก็คือในเรื่องของการคาดการณ์เงินเฟ้อในอนาคตนั่นเองนะคะก็คือเป็นตัว inflation expectation นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวสะท้อนที่ค่อนข้างดีนะคะว่าตัว อัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่เพิ่มขึ้นแสดงว่าคนมองว่าในอนาคตเนี่ยอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันน่าจะมีการฟื้นตัวหรือว่าเร่งตัวขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ที่ ตัวธนาคารกลางต่างๆเนี่ยต้องเริ่มหันกลับมาให้ความสนใจกับเรื่องของการคุมเข้มนโยบายมากขึ้นในอนาคตนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยแน่นอนที่สุดว่าถ้ามีนโยบายตรงนี้ hint ออกมาเมื่อไหร่เนี่ยตัวสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยก็จะมีแรงกดดันเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นก็เป็น3ประเด็นหลักๆนะที่เรามองว่าการที่ bond yield ของสหรัฐเพิ่มขึ้นเนี่ย ในอัตราเร่งที่เร่งมากเกินไปเนี่ยน่าจะส่งผลลบต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะคะซึ่งถ้าไปจับตาดูแล้วเนี่ยตัว bond yield ของสหรัฐเนี่ยขึ้นมาจากตรงไหนขึ้นมาจากประมาณ 0.5% นะคะในช่วงประมาณต้นเดือนสิงหาคมซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดนะคะในรอบนี้นะคะก็อยู่ที่ 0.5% ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนะคะใช้เวลาประมาณ 6-7 เดือนที่ผ่านมานะคะตอนนี้ล่าสุดเนี่ยก็ดีดตัวขึ้นไปแตะประมาณ 1.3% นะคะก็ประมาณขึ้นมา 2-3 เท่านะคะใช้เวลา 6-7 เดือนที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นอัตราเร่งมองจาก slope นะคะในเชิงกราฟเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างชันอยู่พอสมควรนะคะคนนี้ต้องจับตาดูค่อนข้างใกล้ชิดแล้วนะคะว่าจะส่งผลกระทบเนี่ยมากขึ้นกว่านี้เท่าไหร่เมื่อวานนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยตัว US 10 year Treasury yield เนี่ยเริ่ม ขยับลงนิดหน่อยนะคะแต่ว่ายังเกาะอยู่แถวแถว 1.3% นะคะเมื่อวานนี้ลดลงมาที่หลังจากแตะ 1.3 แล้วก็ลงมาที่ 1.277 นะคะก็ถือว่าค่อนข้างดีที่ชะลอความร้อนแรงลงนะคะแต่ว่าก็ยังต้องจับตาแนวโน้มอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเรามองว่าค่อนข้าง negative ต่อภาพโดยรวมของตลาดหุ้นหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงนะคะประเด็นที่2ที่มองว่าเป็นปัจจัยในเชิงลบเข้ามาในตลาดนะคะก็คือเรื่องสถานการณ์การเมืองภายในนะคะปัจจัยเฉพาะของเราเองนะคะให้จับตามากขึ้นเพราะว่าประเด็นเรื่องของการเคลื่อนไหวของกลุ่มคณะราษฎรที่อยู่นอกสภาคือตอนนี้ในสภากำลังเรื่องมีเรื่องของการอภิปรายนะคะก็ยังมองว่าไม่ได้มีภาพ ในเชิง Impact มากนะคะแต่ว่าในเรื่องของนอกสภาเนี่ยมันเป็นอะไรที่คาดการณ์ได้ค่อนข้างที่จะยากกว่า เหตุการณ์หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสภานะคะเพราะว่าเราก็ยังมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาแล้วในท้ายที่สุดแล้วรัฐบาลน่าจะผ่านพ้นไปได้แต่ว่านอกสภาเนี่ยมันประเมินค่อนข้างยากนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องการการจับตาที่ค่อนข้างใกล้ชิดมากขึ้นเพราะว่าล่าสุดเนี่ยประเด็นข้อเรียกร้องของการรวมตัวกันของกลุ่มคณะราษฎรในรอบนี้ที่บอกว่าจะให้มีการปล่อยตัวแกนนำ4คนนะคะซึ่ง ก็ล่าสุดเนี่ยศาลอุทธรณ์ยืนยันคำสั่งเดิมนะคะว่าไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกลุ่มคณะราษฎรที่มีการชุมนุมกันในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาประกาศชัดเจนว่าถ้าไม่ปล่อยเขาจะรวมตัวกันอีกครั้งในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะคะตรงนี้ก็คงต้องเป็นสถานการณ์ที่เริ่มหันกลับมาจับตามากขึ้นนะคะสำหรับการเมืองภายในทำให้เรามองว่า sentiment การลงทุนของตลาดหุ้นไทยเนี่ย upside จะดูค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะ ก็ มองในเชิง ภาพโดยรวมเนี่ยคิดว่าคงไปไหนไม่ได้ไกลนะคะอาจจะผันผวนอิงทางลงเพราะฉะนั้นเราวันนี้เราให้กรอบใกล้ๆเดิม 1505 1525 นะคะตัวหุ้นนะคะที่เราแนะนำเป็น Pick of the Day วันนี้นะคะยังวนเวียนอยู่กับธีมในส่วนของ Earning Play เป็นหลักหรือตัวที่เรามองว่าประกาศงบแล้ว outlook ยังค่อนข้างดีนะคะวันนี้เลือกมา2ตัวนะคะตัวแรกเลยนะคะจะเป็นตัวศุภาลัยนะคะตัวนี้งบยังไม่ประกาศวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะคะตัวนี้น่าสนใจในการซื้อดักงบนะคะเพราะว่าเรามองงบ 4Q เนี่ยค่อนข้างจะไปได้สวยนะคะดีนะคะมีการเติบโตประมาณ 12% year on year แล้วก็ 70% Q on Q นะคะเพราะว่า มีเรื่องของการเริ่มโอนโครงการคอนโดขนาดใหญ่ในขณะที่แนวราบเนี่ยก็ยังไปได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่า backlog ที่จะรอโอนในปีนี้เนี่ย มียอดที่ค่อนข้างสูงนะประมาณ 1.6 หมื่นล้าน บาททีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสนับสนุนเรื่องของการเติบโตของยอดโอนปีนี้ได้ 15% นะคะแล้วก็จะส่งให้กำไรเติบโตได้ 11% นะคะไปมองในแง่ของราคาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะถูกนะคะมีการปรับตัวย่อลงนะคะ ทำให้ตัว PE นะระดับปัจจุบันเนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มแล้วนะคะมองราคาเริ่มน่าสนใจนะคะงบที่จะออกมาก็น่าจะสวยนะคะวันที่ 23 กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นน่าสนใจในการซื้อดักงบก่อนสำหรับศุภาลัยนะคะ ตัวที่2นะคะ เราแนะนำตัว STA ออกมานะคะตัวนี้เนี่ยเรามองการเติบโตในปี 64 เนี่ยชัดเจนว่าจะทำสถิติสูงสุดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าลูกก็ดีด้วยตัวแม่ก็ดีด้วยนะคะในแง่ของลูกนะคะก็คือตัวถุงมือยางนะคะก็เรื่องของปริมาณ น่าจะมีการเติบโตขึ้นนะคะประมาณ 15% นะคะเยือนเยียในขณะที่ในฝั่งของราคาขายเองเนี่ยพุ่งขึ้นมากกว่านะคะก็ราคาขายน่าจะเติบโตได้ประมาณ 70% เยือนเยียนี่คือลูกค่อนข้างดีชัดเจนนะคะส่วนของตัวแม่เองนะคะในเรื่องของกลุ่มยางธรรมชาตินะคะด้านอุปสงค์เนี่ยฟื้นตัวขึ้นได้ดีนะคะราคาก็ฟื้นตัวขึ้นได้ใน range ประมาณ 8-10% year on year นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองทั้งสองส่วนรวมกันเนี่ยน่าจะทำให้กำไรทำสถิติสูงสุดใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับตัว STA นะคะและยังมี Catalyst ระยะสั้นเข้ามานะคะหลังจากที่ตัวบริษัทออกมาให้ข่าวนะคะในเรื่องความสนใจที่จะกระโดดเข้าไปเข้าร่วมในธีมเรื่องของการปลูกกัญชงนะคะเพราะว่าเขาอยู่ระหว่างเรื่องของการขออนุญาตปลูกนะคะตัวกัญชงในพื้นที่ประมาณ 100-200 ไร่นะคะก็คาดการณ์ว่าจะมีผลผลิตได้ภายในปีนี้นะคะแล้วก็ยังมีแผน step ต่อไปด้วยปลูกแล้วแล้วก็จะสร้างโรงงานสกัดเพื่อต่อยอดตัวธุรกิจอีกนะคะเพราะฉะนั้นบนธีมนี้เนี่ยตัวนี้ STA ขอเข้าไปร่วมด้วยเพราะฉะนั้นน่าจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาเหมือนกันนะคะวันนี้ฝากไว้2ตัวสำหรับ Pick of the Day นะคะศุภาลัยกับ STA นะคะส่วนตัว Technical Pick นะคะวันนี้3ตัวเรานำเสนอตัว CPF นะคะ Centel แล้วก็ตัว CPW ค่ะ
ค่ะก็ตัวแรกนะคะ STA นะคะเมื่อวานมีประชุมนักวิเคราะห์นะคะสิ่งหนึ่งที่ มองแนวโน้มที่ดีนะคะก็ในเรื่องของกำไรปี 64 เนี่ยน่าจะทำสถิติสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะคะทั้งในเรื่องของตัวธุรกิจถุงยางธรรมชาติถุงมือยางนะคะแล้วก็ยางธรรมชาตินะคะโดยยางธรรมชาติเนี่ยต้องบอกว่ายังดีต่อเนื่องนะคะในเรื่องของความต้องการของผู้ผลิตยางล้อที่กลับมานะคะหลังโควิดคลี่คลายนะคะประกอบกับในเรื่องของการที่นำยางไปผลิตเป็นน้ำยางสดเพื่อผลิตถุงมือเนี่ยก็ทำให้ราคาขายเนี่ยปรับขึ้นนะคะตรงนี้เนี่ยก็เป็นบวกต่อตัวธุรกิจ ยางธรรมชาตินะคะและอย่างหนึ่งก็ใกล้จะเข้าฤดูปิดกรีดนะคะในช่วงเดือน มีนาเมษาช่วงนี้นะคะก็ราคาก็มีแนวโน้มที่น่าจะเพิ่มขึ้นอีกนะคะในเรื่องของเป้าขายปี 64 เนี่ยในเรื่องของยางธรรมชาติเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นที่ 17% นะคะนี่ 1.2 ล้านตันนะคะส่วนธุรกิจถุงมือยางเนี่ยต้องบอกว่าก็ยังไปได้ค่อนข้างดีนะคะราคาขายใน 1Q64 เนี่ยยังเพิ่มขึ้นจาก quarter 4เนี่ยประมาณสัก 20% นะคะกลมๆนะคะแล้วก็ไม่มีปัญหาจากในเรื่องการขายนะคะแม้ว่าจะเริ่มเห็นมีการฉีดวัคซีนในหลายๆประเทศแล้วนะคะปริมาณการขายเนี่ย ยังมีออเดอร์รองรับไปถึงปีถัดๆไปนะคะ คาด volume ขายในปี 64 เนี่ยบวกได้ 15% ราคาขายเนี่ยเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 70% นะคะ ทาง STA เนี่ยก็ อยู่ระหว่างนะคะขออนุญาตการปลูกกัญชงนะคะบนพื้นที่ประมาณสัก 100-200 ไร่นะคะคาดจะขออนุญาตจากทางการให้แล้วเสร็จประมาณมีนานี้นะคะเริ่มผลิตได้เนี่ยก็คือน่าจะช่วงปลายปี แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คืออาจจะมีการพิจารณาเปิดศูนย์สกัดเองในอนาคตนะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่จะสร้างกำไรให้อีกทางหนึ่งนะคะตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางฝ่ายจะปรับกำไรเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับตัว STA นะคะณราคาปัจจุบันเนี่ยก็ยังแนะนำซื้อเก็งกำไรไปก่อนนะคะมองตัวนี้เป็นปีทองทั้งธุรกิจยางธรรมชาติแล้วก็ถุงมือยางนะคะ
ต่อไปก็เป็นตัวเมเจอร์นะครับก็ประกาศผลประกอบการออกมาไตรมาส 4 นะครับมีกำไร326ล้านบาทก็ถือว่าดีกว่าที่คาดมากนะครับหลักก็เป็นในเรื่องของส่วนแบ่งกำไรที่เพิ่มขึ้นมากนะครับถ้าหากมาดูรายได้เนี่ยจะพบว่าจะลดลงประมาณ 50% year on year นะครับแล้วก็ 49% Q โตขึ้น 49% Q on Q นะครับมามีรายได้อยู่ที่ 1,339 ล้านนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามสถานการณ์ของโควิดนะครับที่เกิดขึ้นนะครับต้นทุนแล้วก็ SG&A เนี่ยก็ไปในทิศทางเดียวกันก็คือลดลง year on year แต่เพิ่มขึ้น Q on Q โดยในตัว SG&A เองในไตรมาส 4 เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจากไตรมาส 3 ค่อนข้างเยอะนะฮะเนื่องมาจากเขามีการตั้งสำรองคดีความเข้ามา159ล้านนะครับส่วนแบ่งกำไรเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 53% นะครับมาอยู่ที่417ล้านบาทอันนี้ก็จากการปรับมูลค่าสินทรัพย์นะครับของบริษัทร่วม2แห่งก็คือรัชโยธินเอเวอร์นิวกับตัว SF นะครับเข้ามาค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มากกว่าที่เราคาดการไว้ที่179ล้านนะครับก็เลยเป็นตัวรายการสำคัญที่ทำให้กำไรเนี่ยออกมาดีกว่าที่คาดเอาไว้นะครับสำหรับแนวโน้มในไตรมาส 1นะครับจะกลับมาอ่อนตัวลง Q on Q อีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากโควิดที่ระบาดรอบใหม่นะครับประกอบกับไม่มีภาพยนตร์ใหญ่แล้วก็ภาพยนตร์ไทยเลื่อนฉายก็เป็นเรื่องของจากตัวโควิดเช่นกันนะครับก็กดดันให้ภาพรวมในไตรมาส 1เนี่ย จะแย่ลง Q on Q นะครับ โดย ภาพยนตร์ใหญ่เนี่ยจะเริ่มเข้าฉายนะครับตั้งแต่ไตรมาส 2นะครับเป็นต้นไปนะครับก็น่าจะทำให้ภาพรวมธุรกิจโดยรวมเนี่ยดีขึ้นนะครับอีกทั้งในปีนี้นะครับ กลุ่มเมเจอร์เองก็จะมีภาพยนตร์ไทยเนี่ยเข้าฉายประมาณ 19-20 เรื่องจากปกติที่เข้าฉายประมาณสัก10 เรื่องก็น่าจะเป็นตัวหนุนรายได้นะครับในส่วนของเขาด้วยนะครับแล้วก็ยังเพิ่มช่องทางการขายป๊อปคอร์นไปยังช่องทางอื่นๆนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเพิ่มรายได้จากการขายในช่องทางอื่นเนี่ยขึ้นอีกกว่า100 ล้านในปีนี้นะครับเรายังคงคาดการกำไรในปี 64 นะครับที่ 877 ล้านบาทไว้ก่อนนะครับโดยในปีนี้เนี่ยก็ยังคงมีการตั้งสำรองคดีความเข้ามาอีกประมาณ100 ล้านนะครับราคาหุ้นเมื่อวานปรับตัวขึ้นมานะครับเราก็ปรับลดคำแนะนำลงนะครับมาเป็นถือจากทยอยซื้อนะครับเนื่องจากอัพไซด์ที่น้อยลงนะครับ
MTC นะครับ MTC ได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะครับเพื่อแข่งขันกับคู่แข่งรายใหม่ที่กำลังจะเข้ามาอย่างบริษัทร่วมทุนนะครับระหว่างธนาคารออมสินและกับสวัสดิ์นะครับมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หลังจากมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับทำให้ผลตอบแทนสินเชื่อลดต่ำลงนะครับ แต่ MTC จะใช้สินเชื่อเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับมาชดเชยดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับโดยสินเชื่อเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับ MTC คิดอัตราดอกเบี้ยที่ 23-24% ซึ่งสูงกว่าสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะครับที่ปรับลดลงไปเหลือไม่ถึง 18% นะครับ โดยตั้งเป้าจะปล่อย สินเชื่อนะครับ 10,000 คันต่อเดือนในปี 64 นะครับ ยังคาดหวังการเติบโตที่โดดเด่นได้ต่อนะครับโดยทาง MTC ตั้งเป้าที่จะปล่อยสินเชื่อเพิ่มในปี 64 20-25% นะครับผ่านการเปิดสาขาเพิ่มอีก 600 สาขา ทางฝ่ายคงประมาณการกำไรปี 64 ไว้ที่ 6,000 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 14.7% นะครับคงราคาพื้นฐาน 71 บาทแล้วก็ยังแนะนำทยอยซื้อครับ
ค่ะต่อที่ EPG นะคะก็แนวโน้มการเติบโตของ EPG นะคะก็คาดยังสดใสในทุกธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็น Aeroflex Aeroclass หรือ EPP นะคะจากสภาพเศรษฐกิจทั่วโลกที่ฟื้นตัวนะคะท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่คลี่คลายลงนะคะบวกกับมาตรการควบคุมต้นทุนและประสิทธิภาพที่เข้มข้นนะคะด้วยนโยบาย USE นะคะหรือ3ปนะคะประโยชน์ประหยัดแล้วก็ประสิทธิภาพค่ะ โดย EPG นะคะประเมินยอดขายปี 64 นะคะสิ้นสุดมีนา 64 เนี่ยคาดดีกว่าที่ประเมินไว้ก่อนหน้านะคะว่าจะติดลบอยู่ที่ 10-12% นะคะแล้วก็ Gross Margin ที่อยู่ในระดับสูงกว่า 30% นะคะส่วนปี 65 ก็คาดรายได้จะโตนะคะเทียบเท่ากับปี 62 หรือว่าบวก 10% นะคะจากปี 63 นะคะ แต่อัตราทำกำไรนะคะก็จะดีกว่านะคะในช่วงของ ปี 62 นะคะที่ทำไว้อยู่ที่ 27.3 ค่ะโดยที่การลงทุนใหม่ๆเนี่ยก็คาดจะไม่มากนะคะเนื่องจากปัจจุบันเดียว EPG เนี่ยก็มีการพัฒนาการมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ U rate ที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่แค่ 60% นะคะซึ่งก็ยังเพียงพอรองรับการเติบโตยอดขายที่คาดดีขึ้นค่ะ ทางฝ่ายนะคะยังคงมีมุมมองบวกนะคะต่อผลดำเนินงานของ EPG นะคะที่คาดจะยังโตต่อได้อีกนะคะโดยปี 64 นะคะทางฝ่ายก็คาดว่า EPG นะคะจะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 1,094 ล้านบาทนะคะ เติบโต 9.1% year on year นะคะ แล้วก็โตต่อในปี 65 นะคะ อีก 11.3% year on year นะคะ พร้อมทั้งประเมินราคาพื้นฐานปี 65 นะคะ ไว้ที่ 10 บาท 40 สตางค์นะคะ ซึ่งราคาหุ้นปัจจุบันก็ยังมีส่วนต่างจากราคาพื้นฐานนะคะ ก็ยังคงคำแนะนำทยอยซื้อค่ะ
ต่อไปเป็นตัว SC Asset นะครับเมื่อวานประกาศงบก็ดูแล้วไปตามที่ตลาดคาดนะครับส่วนใหญ่ทรงของงบเนี่ยยอดโอน quarter นี้ลดลง 20% นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยช่วง quarter 4 ปี 62เนี่ยมีการโอนคอนโดใหญ่ๆเข้ามา2โครงการนะครับทำให้ยอดโอนคอนโดปีที่แล้วเนี่ยมีฐาน ยอดโอนที่สูงมากนะครับแม้ว่าปีนี้เนี่ยการขายแนวราบจะไปได้ดีนะครับมีการเติบโตได้มีการโอนสูงขึ้นแต่ก็ยังไม่พอนะครับเพราะในส่วนของ Margin ก็ดู ปีนี้เนี่ยการโอนแนวราบเยอะกว่าคอนโดเพราะฉะนั้น Margin เนี่ยโดยส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ก็จะต่ำลงนะครับเพราะ Margin คอนโดปกติจะสูงกว่าแนวราบ รายจ่ายในการบริหารก็สูงขึ้น ทำให้กำไร quarter 4เนี่ยลดลง 53% แต่ภาพรวมเนี่ยใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดการณ์นะครับรวมถึงการจ่ายปันผลเนี่ยที่เรามองไว้เนี่ยประมาณ18สตางค์ก็เหมือนเท่ากับที่เราคิดเลยครับงั้นมองตัวนี้เนี่ยปี63ออกมาตามคาดปีนี้เนี่ยก็ยังต้องหวังแนวราบอยู่นะครับขณะที่การขายสต็อกคอนโดยังชะลอนะครับเพราะยอดจะโอนคอนโดเนี่ยปีนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่เป็นปัจจัยลบนะครับแม้ว่ายอดโอนแนวราบจะดีขึ้นต่อเนื่องนะครับถ้ามองเนี่ยยอดโอนอาจจะอ่อนลงเล็กน้อยนะครับ แนวโน้ม margin ที่ดีขึ้นอาจจะทำให้กำไรส่วนตัวราคาหุ้นเนี่ยดูแล้วไม่แพงแม้ว่า growth จะไม่โดดเด่นครับ PE อยู่ประมาณ 6-7 เท่ามี yield ถึง 6-7% นะครับจึงคงคำแนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐานที่3 บาทครับ
ค่ะในส่วนของทองคำนะคะ วันนี้ก็ มีการ rebound กลับขึ้นมาได้ในช่วงเช้านะคะเล็กน้อยนะคะประมาณ10เหรียญได้นะคะหลังจากที่ลงไปทำจุดต่ำสุดในรอบกว่า2เดือนครึ่งนะคะบริเวณ 1,770 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์เมื่อคืนนี้นะคะ ท่ามกลางแรงกดดันจากรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ออกมาสดใสนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลขยอดค้าปลีกเองนะคะตัวเลขในภาคที่อยู่อาศัยตัวเลขอุตสาหกรรมรวมถึง ในส่วนของดัชนี PPI นะคะเงินเฟ้อในภาคการผลิตที่เร่งตัวขึ้นนะคะในเดือนที่ผ่านมา ตรงนี้เนี่ยก็เป็นแรงหนุนให้ดอลลาร์สหรัฐนะคะแข็งค่าขึ้นนะคะโดย dollar index เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงนะคะต่อเนื่องไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 91 จุดนะคะตรงนี้ก็ ทำให้ราคาทองคำเนี่ยเผชิญแรงขายทำกำไรออกมานะคะ
ขณะที่ตัว US Bond Yield นะคะ10 ปีของสหรัฐนะคะก็ยัง อยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะคะแม้ว่าเช้านี้เนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาบ้างนะคะเช่นเดียวกับในส่วนของ Dollar Index ที่ขึ้นไปแนวต้าน 91 จุดนะคะแล้วมีย่อตัวกลับมาลงมานะคะช่วงเช้า 90.85 นะคะแถวๆนั้น ทำให้เห็นราคาทองคำเนี่ยมีดีดกลับขึ้นมาได้บ้างนะคะ ประกอบกับในเรื่องของรายงานการประชุมเฟดที่ยัง ส่งสัญญาณในเรื่องของการจะคงนโยบายในเชิงผ่อนคลายทางการเงินต่อเพราะว่ามีมุมมองในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยก็ยังค่อนข้างห่างไกลจาก target ที่ทาง เฟดเองเนี่ย มีการคาดการณ์ไว้นะคะหรือว่าตั้งเป้าหมายไว้นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องของรายงานการประชุมเฟดล่าสุดเองเนี่ยก็จริงๆแล้วดูไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นไปกว่าที่ตลาดเนี่ยมองกันเอาไว้หรือว่า จากในส่วนของตัวคอมเมนต์หรือว่าแถลงการของประธานเฟดก่อนหน้านี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าราคาทองคำเองเนี่ยซึ่งยังเผชิญแรงกดดันนะคะจาก การไหลออกของเม็ดเงินลงทุนนะคะโดยล่าสุดเนี่ยในส่วนของ ETF ทองคำรายใหญ่อย่าง SPDR Gold Trust นะคะก็มีการปรับลดการถือครองทองคำลงอีก 3.79 ตันนะคะเมื่อวานนี้ก็ยังเป็นภาพของการไหลออกของ ตัว กองทุนนะคะต่อเนื่องฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าก็ยังดูเหมือนว่าราคาทองคำเนี่ยจะ อยู่ในทิศทางลงได้ต่อนะคะอาจจะมี rebound กลับขึ้นมาได้บ้างนะคะหลังจากที่หลุดระดับ 1,800 เหรียญลงมานะคะแล้ว มีสัญญาณลบทางเทคนิคนะคะในเรื่องของ Death Cross ก็คือ ในส่วนของ เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นระยะกลางเนี่ยตัดในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวลงมานะคะตรงนี้ก็ เรามองว่า ด้วยเรื่องของการ rebound กลับขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดนะคะขณะที่ก็คงต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐกันต่อนะคะในคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเลข building permit นะคะตัว initial jobless claim แล้วก็ในส่วนของ Philadelphia Fed Manufacturing Index นะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยตัวเลขอย่าง building permit แล้วก็ Philadelphia Fed Manufacturing Index เนี่ย น่าจะปรับตัวลดลงนะคะสำหรับตัวเลขที่จะรายงานออกมาซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นบวกกับตัวราคาทองคำทำให้มีการ rebound สลับมาได้บ้างแต่ว่าตัวเลขผู้ขอราชการว่างงานหรือว่า Initial Jobless Claim เนี่ยคาดการณ์ว่า จะยังออกมาค่อนข้างดีก็คือตัวเลขเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะในสัปดาห์ ที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยเราเลยมองว่าราคาทองคำดูเหมือนว่าจะยังขาดปัจจัยหนุนใหม่ๆนะคะก็ยังอยู่ท่ามกลางแรงกดดันจากตัวดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยในส่วนของตัว บอนด์ยิลด์นะคะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นรวมถึงในเรื่องของ ความคาดหวังเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยเรามองว่ายังมีโอกาสที่จะ ลงไปทดสอบโลนะคะ 1,764 ได้นะคะ แนวต้านเนี่ย 1,786 1,790 นะคะดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนใน Gold Online Future นะคะเรายัง แนะนำให้เน้นในฝั่ง short นะคะ ก็ Trading Short GOS 21 นะคะเรามองกรอบ 1,768 ถึง 1,788 ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของ ภาพรวมการลงทุนนะคะในตลาดหุ้นแล้วก็ในส่วนของทองคำนะคะ